สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Uncle GAG ลุงจ่าเล่นเกม ตอนนี้ผมดูจากการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลในช่อง เห็นว่ามีการดูคลิปวิดีโอของผมที่เป็นคู่มือรวบรัดนะครับ คู่มือฉบับรวบรัดสำหรับพลทหารสำหรับชาว Helldive ทั้งหลายนะครับ มากขึ้นอย่างอย่างน่าสงสัยอ่าจะเรียกว่าน่าสงสัยก็ไม่ได้ เรียกว่าอย่างมีนัยยะเออทีเนี้ยบวกกับว่ามีเอ่อแฟนๆช่องครับ มีการ request มาเออว่าลุงช่วยทำวิดีโอหรือว่าสอนการใช้ stratagem นะครับ วันนี้ครับเราก็ต้องมารับพลทหารเข้ากองร้อยเพิ่มนะครับ อย่าลืมครับกด Subscribe นะสำหรับพลทหารที่ยังไม่ได้เข้าอยู่กองร้อยลุงจ่านะครับ ติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ซะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู stratagem กันครับ วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของรายละเอียด stratagem ของแต่ละตัวนะครับ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นให้กับพลทหารนะผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามีอะไรก็อยากแชร์แล้วกันอ่ะว่ากันตามนี้ ทีนี้ stratagem ครับ มันจะมีเป็นหมวดหมวดของมันเนาะมันก็จะมีหมวดที่เป็นเกี่ยวกับปืนนะครับ หรือว่าเรียกว่า Patriot แล้วก็ในหมวดที่เป็น Orbital นะครับ ก็เป็นอาวุธขว้างอ่าแล้วก็ Hangar จะเป็นหมวด Eagle นะครับ เป็นหมวดเครื่องบิน แล้วก็เป็นเป็นขว้างเนี่ยทั้งหมดมันขว้างหมดแหละ แต่มันขว้างสีอะไรแค่นั้นเอง แล้วก็หมวด Bridge นะครับที่ใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ แล้วก็ Engineering Bay โดยหลักมันจะมีแบ่งอยู่ ห้า หมวดครับ สุดท้ายจะเป็น Robotic Workshop ทีนี้เรามาไล่ดูกันทีละอาวุธครับ ถ้าหมวด Patriotic เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของปืนซะส่วนใหญ่นะอาวุธหนัก เรียกว่าเป็นอาวุธที่สามแล้วกันนะครับก็เป็นมีเรามีปืนติดตัวอันหนึ่งเนาะปืนหลักปืนรองนะครับ แล้วก็เป็นเอ่ออาวุธที่สามที่เราสามารถเรียกลงมาจากฟ้าแล้วก็พกติดตัวไปได้นะครับ มาดูกันทีละอัน Machine Gun ครับ อันแรก เอ็ม จี สี่สิบสาม Machine Gun Machine Gun ตัวนี้ครับ มันเป็น Machine Gun เริ่มต้นในการปลดล็อกนะครับการใช้ stratagem เราจะซื้อแต่ละอันได้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราจำเป็นจะต้องปลดล็อกเลเวลให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเราค่อยเก็บเงินนะครับที่เป็นตัว R ตัวนี้ มาซื้อ stratagem ซึ่งมันจะมีบอกเลเวลและราคานะครับว่าเลเวลเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่อยู่แถวๆนี้นะครับอยู่ตรงนี้ แต่นี้ผมปลดล็อกมาหมดแล้วเพราะว่าเลเวลผมถึงแล้วนะครับเอ่อพอเรารู้แล้วเราก็มาดูครับ stratagem เวลาเราดูเนี่ยนะครับ เราก็จะดูมันจะมีฉากโฆษณาการขายของของทาง Super Earth นะครับ ปืนที่มันโชว์มาดูดีหมดแหละ เวลายิงเนี่ยโหดูรุนแรงนะแต่บางอันนี่โหเข้าไปนี่ง่อยกระลอก ทีนี้มันก็จะมีในหน้าของ stratagem เราต้องดูเรื่องของการ call in time นะครับ call in ก็คือเวลาเราเรียกลงมาเนี่ยมันใช้เวลากี่วินาทีในการที่จะส่ง Hellpod ที่เป็นอาวุธลงมาให้เรานะครับ แล้วก็มีการใช้ถ้าบอกว่า unlimited เนี่ยหมายความว่า มันจะใช้ได้เรื่อยๆ เมื่อ cooldown จบลงก็สามารถเรียกได้อีกเรื่อยๆนะครับ ส่วน cooldown time ก็แน่นอนครับ หลังจากเรียกครั้งหนึ่งมันก็จะ cooldown กว่าจะเรียกได้ครั้งใหม่กี่วินาทีนะครับ อันนี้คือหลักของการใช้ stratagem ส่วน trait ของ stratagem แต่ละตัวมันก็จะบอกเป็น เหมือนกับอย่าเรียกว่าคำใบ้เลย ก็เป็นคำแนะนำสั้นๆ แล้วกันว่า อันนี้นะครับเป็นลักษณะของการเรียก Hellpod ลงมาเป็นอาวุธ support นะครับ ทีนี้เรามาดู เอ็ม จี สี่สิบสาม Machine Gun ตัวแรกก่อน เป็น Machine Gun ที่เราจะเจอในตอนแรกเลเวลแรกๆซื้อได้เลยนะครับ โดยที่ปืนนี้มันเอาไปใช้ได้หลายสถานการณ์ Stratagem ตัวนี้หรือว่าปืนอันนี้นะ Machine Gun จะเป็นปืนที่ ค่อนข้างจะมีกระสุนเยอะ แล้วก็เอาไว้ยิงแมลงได้ดีนะหุ่นยนต์ก็ยิงได้หุ่นยนต์ก็ยิงได้นะครับ แรกๆอ่ะให้เราใช้อันนี้ไปก่อน มันไม่ได้หนักมากแต่ว่ากระสุนมันเยอะ แล้วก็เหมาะจะพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของปืนต่อไปครับ Anti Material Rifle ชื่อของมันก็บอกแล้วครับว่าเป็น Rifle แต่ว่ามันจะเป็น Rifle แบบ High Caliber มันสามารถซูมได้ไกลแล้วก็ ถ้าเป็นพวกพาหนะ บางๆเบาๆนะครับ ก็ยิงทะลุได้เลย อ่า เพราะนั้นเนี่ยปืนเนี้ยเวลาเอาไปเล่นกับหุ่นยนต์นะครับ คนนิยมออกไปเล่นเพราะมันซูมได้หุ่นยนต์ส่วนใหญ่ใช้ stealth จะดีกว่าการเข้าไปบุกซึ่งหน้านะครับ การใช้ stealth ก็ใช้ไรเฟิลเรานี่แหละในการยิง จากระยะไกลนะครับ ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็เจาะทะลุเกราะได้ด้วย ถ้าเป็นตัวบางๆนี่นัดเดียวนี่หล่น หนักอยู่นะครับ ก็เป็นอาวุธที่แนะนำอีกอันหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ได้ ปัจจุบันยังมีคนใช้กันอยู่เลยนะ Anti Material Rifle เนี่ย โดยเฉพาะฉากลุยหุ่นยนต์นะแต่แมลงไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันเยอะมันยิงไม่ทันนะครับ ต่อไป Stalwart Stalwart เนี่ยจะเป็น Machine Gun นะครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Stalwart จะเป็น Machine Gun ซึ่ง เป็น Machine Gun ที่ ผมว่าถ้าจะเลือกใช้ Machine Gun อันบนนะครับปลดล็อกอีกสักนิดนึงได้ Stalwart เนี่ยค่อนข้างดี เพราะว่า Stalwart มีไซส์ที่เล็กกว่าเบา จำนวนกระสุนโอเค แล้วก็ยิงได้รัวนะครับ แล้วก็ เอ่อเรื่องของระยะการยิงก็ถือว่าดี นะครับ เป็นอเนกประสงค์อันหนึงเลย เรียกว่าเป็นปืนอเนกประสงค์อันหนึ่งที่ใช้ได้ เหมาะกับใช้กับแมลง ดีนะครับหุ่นยนต์ก็ได้หุ่นยนต์ก็ได้เออ แล้วก็มีเก็บตามฉากได้ด้วยนะครับ Stalwart บางทีก็จะเจอนะครับ ซึ่ง call in time ของมันแค่สาม สามมิไอ้สามวิไม่สามมิสามวินะครับ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดได้ได้ตลอด cooldown สี่ร้อยแปดสิบ วิ เมื่อกี้ลืมบอก anti material ไปนะครับ ก็ เหมือนกันครับ ชุดแรกนี่จะ cooldown พอๆกันหมดเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนอันต่อไปนี่เริ่มบันเทิงขึ้นมาแล้ว อันเนี้ยมันจะเป็นปืน anti tank ครับ ปืน อี เอ ที สิบเจ็ด นะครับ Expendable Anti-Tank เราเรียกย่อๆว่า อี เอ ที นะครับ หรือปืน อี ที นะครับ ปืน อี ที เนี่ยแหละ ปืน anti-tank ตัวเนี้ยมันเป็นการใช้ครั้งเดียวครับ เวลาเรียกลงมามันจะมีสองกระบอก ตู้มันเนี่ยตู้ Hellpod จะมีหน้ากับหลัง จะมีกระบอกหน้ากับกระบอกหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราจะหยิบไปได้อันเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรียกมาแล้วเนี่ย ถ้าเจอศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ยิงเข้าไปเลย แรงโคตรมันคือบาซูก้าดีๆนี่เอง ยิง Charger นี่นัดเดียวนี่ขาแตกนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอย่างพวกท้องตดเนี่ยนะ นัดเดียวแตก แต่ข้อเสียของมันคือมันยิงปุ๊บมันทิ้งเลย เพราะนั้นถ้าเราใช้ตอนการฐานนะครับ ก็จะดี เพราะว่าเรายิงหมดนัดหนึ่งใช่ป่ะ แล้วเราก็กลับไปหยิบมาอีกอันหนึ่งก็ยิงได้สองนัดแหละนะแต่ถ้าสมมติว่าเราถือถือพกติดตัวมันจะได้แค่นัดเดียว แต่ว่าข้อดีของปืนนี้คือเวลาเรียกมันลงมาเร็วมากครับสอง sec ใช้ได้เรื่อยๆ แล้วก็ cooldown แค่เจ็ดสิบวิเอง เพราะนั้นเนี่ยหลายคนเอาไปใช้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าไปเดี่ยวผมไม่ค่อยแนะนำถ้าไปเดี่ยวนะแบบโซโล่หรือไปกันคนน้อยๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับโอเค เป็นอาวุธประเภทระเบิดนะแต่ถ้าดูจาก stratagem trait ก็คือมันระเบิดนะเป็นอาวุธระเบิดเมื่อกี้เป็นปืนกลเนาะแล้วเป็นปืนไรเฟิลเนาะอันนี้เป็นเริ่มเป็นปืนระเบิดแล้วนะครับ อันต่อไปครับน่าสนใจเป็น recoilless rifle อ่า recoilless rifle เนี่ยมันจะเป็นปืนเรียกว่าเป็นกึ่งบาซูก้าแต่เติมกระสุนได้ หนักไหมหนัก หนักเลยแหละ อันเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ยิงยานพาหนะได้เลยนะครับ ใช้ได้แบบแทบทุกกรณีเลยแหละ ยิงแมลงก็ได้ เกาะหนาก็ยิงได้ รถถังก็ยิงได้ ยานก็ยิงได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หนักเท่ากับไอตัวปืน อี เอ ที นะครับ anti-tank เมื่อกี้เนาะปืนต่อต้านรถถังเมื่อกี้ แต่ข้อเดียวมันคือมันใส่กระสุนได้ครับ แล้วก็ความบันเทิงของมันคือการที่อาวุธชนิดนี้เวลาเรียกออกมาครับ มันจะมีกระเป๋าติดหลังมาด้วย ซึ่งในตู้ที่มันลงมาอันด้านหนึ่งจะเป็นปืน อีกด้านหนึ่งจะเป็นกระเป๋า ถ้าเราไปคนเดียวเราต้องหยิบทั้งสองอัน แต่ถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนไปนะครับ ให้เพื่อนหยิบกระเป๋าเรา แล้วเราหยิบปืน หรือจะไปหย่อนทิ้งกระเป๋าบนกลางทางแล้วให้เพื่อนหยิบก็ได้ เวลาเพื่อนอยู่ใกล้เราให้กด E ครับ มันมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนเราเนี่ยจะมายืนเกาะอยู่ข้างๆบาซูก้าเรา แล้วคอยเติมกระสุนให้เราแล้วเดินไปพร้อมกัน แล้วยิงเรายิงได้เลยครับเพราะเพื่อนจะคอยใส่กระสุนเรากดรัวๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันพอมันหมดปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องใส่กระสุนเองเพื่อนใส่ให้เพราะถ้าใส่เองใส่ช้าพอสมควร แต่ว่าเวลาเดินไปสองคนก็ต้องระวังครับ เพราะเวลาเราเผชิญโชคชะตาร่วมกันนั่นแหละครับ มันก็ไปทั้งคู่นะครับ เรามาด้วยกันเราก็ไปด้วยกัน Recoilless Rifle ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ใช้ดีด้วยครับ แนะนำเลย สามารถเอาไปออกรบได้ในทั้งสองสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือแมลงเลยครับ ยิงตัวใหญ่ได้ด้วย อืมอันต่อไปครับ แปลกแยกออกมานิดนึงเป็นปืนไฟ Flamethrower นะครับ ก็จะเป็นการยิงไฟนะครับ แล้วก็พอหมดเขาเรียกว่า เป็นถังน้ำยาแล้วกันนะครับ เป็นกระปุกน้ำยา canister นะครับ เวลาเราเติมกระสุนปืนเราเรียกเป็นแม็กใช่ไหมหรือว่าระเบิดเราเรียกเป็นลูกอันนี้เรียกเป็น canister นะครับ ซึ่งก็ยิงจนหมด canister กดค้างได้เลยมันจะเผานะครับ เวลาใช้ปืนเนี้ยจริงๆแรงมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัน buff แล้วมันเผาแรงมาก แล้วตัว เอ่อเวลาเรา up เรา up ตัว ship module นะ up ตัวยานเนี่ย มันจะมีหมวดที่ up ตัวยานแล้วมันจะเพิ่มความแรงไฟด้วยนะ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเป็นอาวุธที่ดีมากสำหรับการเจอหมาหมู่ นะพวกจิตใจรักหมาหมู่อย่างพวกแมลงอันนี้เราเราต้องป้อนเขาด้วยไฟนะครับ โดยที่ไฟเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะกับหุ่นยนต์เลย หุ่นยนต์มันไม่ได้แพ้ไฟขนาดนั้นนะครับ แต่แมลงเนี่ยแพ้แนะนำเลยครับ ถ้าอยากจะใช้นะ เอ่อ เรียกออกมาได้เร็วใช้ไม่จำกัด cooldown นานนิดนึง แล้วก็เวลายิงสิ่งที่ต้องระวังจากปืนไฟครับ คือมันลวกเราด้วย ถ้าเรายิงพื้นเป็นไฟติดไฟแล้วเราทะเลอร์ทะล่านะครับสารแนไปยืนตรงไฟเราก็เรียบร้อยเหมือนกัน เราก็ตายหาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลายิงปืนไฟส่วนใหญ่เขาจะเป็นยิงถอยหลังไม่ค่อย ไม่ค่อยเดินหน้ายิง จะเป็นการยิงถอยหลัง เพราะว่าศัตรูมันจะวิ่งเข้าหาเรามากกว่า ศัตรูมันติดไฟมาเราก็จะ ลำบากชีวิตได้เหมือนกัน ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่มีอยู่ช่วงหนึ่งใช้กันหนักมากนะครับ ว่ามันดีจริงๆสำหรับฆ่าแมลงนะอืมกำจัดปลวกเนี่ยเรียกสเปรย์กำจัดปลวก ต่อไปครับ autocannon autocannon เนี่ย ผมบอกเลยนะ โคตรมัน เป็นอาวุธที่โคตรมันมากนะครับ มันจะเป็น เป็นเรียกว่าเป็นไรเฟิลแล้วกัน เป็นป้อมปืนเคลื่อนที่ขนาดกลางที่เราถือไปได้ แล้วก็มีกระสุนเยอะมาก จะสังเกตนะครับ มันจะมีกระเป๋าพกติดตัวไปด้วย มันจะเหมือนกับ Recoilless Rifle คือ เวลาลงมาเนี่ยปืนลงมาหยิบทั้งปืนทั้งกระเป๋า หรือให้เพื่อนเอากระเป๋าไปแล้วไปยืนใส่ให้เราแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ได้เช่นเดียวกัน อันเนี้ยถ้าเป็นพวกพาหนะที่มีเกราะบางๆ ยิงทีเดียวร่วง อย่างพวกเด็กแว้นนะครับ มอไซค์สองขานี่เรียบร้อยครับ นัดเดียวหล่นเลยฮะหล่นรถเลย ซึ่ง ถ้าให้เพื่อนถือก็ใส่กระสุนยิงรัว แต่ถ้าพกไปเองเนี่ย ไม่มีปัญหาครับยิงได้เหมือนกัน น้ำหนักดีถือในถือว่า ปานกลางถึงหนักเลยแล้วกันอ่าอันเนี้ยผมบอกเลยนะ เหมาะกับทุกสถานการณ์ทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่ครับ เราใช้กันเยอะด้วย ดีตั้งแต่แรกยันถึงปัจจุบันเลยถึง patch ปัจจุบันเลยนะครับสำหรับ autocannon เรียกมาสาม sec นะครับ ใช้ไม่จำกัดแล้วก็ ระยะเวลา cooldown สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ดีมากผมแนะนำถ้าไปโซโล่นะ ส่วนใหญ่เขาถือ autocannon ไปผมบอกเลย ส่วนส่วนมากที่เห็นกันนะหุ่นก็ยิงได้อ่าทีเนี้ย autocannon เนี่ยมี trick นิดนึงครับ เวลาใช้งานเท่าที่จ่าจะรู้นะ ลุงจ่าจะรู้ คือ เวลาเรายิงอะครับ ถ้าเรายิงจนหมดแม็กอะ เวลาเราเปลี่ยนตลับอะ ปืนมันอาจจะเป็นตลับนะกระสุนนะเห็นไหมที่เพื่อนเราถืออยู่ ทีเนี้ย ถ้ามันหมดเกลี้ยงเลยอะเวลาเรา reload อะมันใส่สองตลับซึ่งมันช้ามาก เพราะนั้นเวลาเรายิงเราให้มันเหลือสักครึ่งหนึ่งอืมเหลือสักครึ่งตลับนะครับ แล้วกด reload เลย มันจะ reload แป๊บเดียว เพราะมันใส่ตลับเดียวแล้วเต็ม อ่า อย่างนี้นะครับ แนะนำครับ autocannon ปืนอันต่อไปครับ Heavy Machine Gun ไอ้ Heavy Machine Gun นี้เป็น Machine Gun ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ในอ่า Warborne Cutting Edge นะครับ เป็น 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 Warborne ก่อนหน้า Detonation นะครับ ตัว Heavy Machine Gun ตัวนี้เนี่ย เป็น Machine Gun เป็นปืนกลที่หนักที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็ยิงรัวชิบหายไวป่วงเลย สามารถปรับความเร็วในการยิงได้ด้วย ข้อเสียของปืนเนี้ยครับ คือมันไม่นิ่ง เวลายิงแล้วมันจะเสยขึ้น เวลายิงต้องกดลงนะ ต้องค่อยๆกดปืนลงด้วย แต่หนักไหมหนัก หนักมาก แต่ว่า เจาะเกราะได้ไหมเจาะได้ เออ เกาะเจาะเกราะได้ แต่เจาะเกราะประมาณกลางๆนะ ได้อยู่ กระสุนเยอะ แต่ว่าหมดเร็ว หมดเร็วมาก เพราะว่ามันยิงรัวมาก ก็ถามว่าแนะนำให้ใช้ไหม ถ้าอยากเอาไปลองก็ได้ แต่ถามลุงจ่า ลุงจ่าคือชีวิตวายป่วง เพราะมันมาหลายรอบก็เลยเลิกใช้ไปนะครับ อันต่อไปเป็นอาวุธสุดที่รักของหลายๆคนใน patch แรกที่เปิดเกมนี้มาเลย มันมีชื่อว่า อาร์ เอส สี่สองสอง Railgun Railgun มันจะเป็นปืนพลังงานชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเจ้า Railgun เนี่ย มันจะมีกระสุนนะครับ ต้องโหลดยิงหนึ่งนัด โหลดหนึ่งนัด อ่า มันไม่ต้องหมดตลับนะ มันยิงหนึ่งนัด โหลดหนึ่งนัดอยู่แล้วหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ Railgun เวลาเอาไปใช้งานเนี่ย ความแรงถือว่าแรงมากในโอ้โห patch แรกนี่คือโคตรโกงนะปืนเนี้ย แต่พอมา patch ที่สองเนี่ย patch ที่สามเนี่ยมันโดน nerf หนักมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังพอเห็นคนใช้บ้างนะครับ แต่น้อยมาก Railgun มันจะมีส่วนที่ ต้องระมัดระวังคือ เวลาเราลงภาคสนาม เวลาเรากด R ค้างอะนะครับ ตอนที่ไม่ได้เล็งอะไรเนี่ย มันจะเป็นการปรับปืนเนาะ ปรับเป้าปืน ปรับการซูมระยะการซูมนะครับ ปรับเป็น auto semi-auto ในการยิงนะครับ Railgun เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับ auto กับไม่ auto ทีนี้มันต่างกันตรงไหน auto เนี่ยถ้าเราเลือกไปที่ auto กดชาร์จยิงค้างได้เลยครับ ปืนไม่มีระเบิดใส่หน้าแหก แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กด auto เราต้องเล็งดีๆนะครับ ถ้ามันชาร์จถึงจุด overheat เนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ย มันจะเป็นแบบตามในในภาพนี้เลยดูนะครับ over overcharge นี่เรียบร้อยเลยครับ ร่างฉีก นะครับกลายเป็นหมูบาช่อเลยทีเดียว คือใช้เร็วกันแรงแต่ต้องระมัดระวังตอนใช้ ถ้าเราไม่ได้ปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเราต้องเดาเอาครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นว่ามันจะ overheat ตอนไหน แต่ถ้าเราปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งโดยการกดปุ่มเมาส์กลางลงไป เราจะมองเห็นครับว่ามันชาร์จใกล้ overheat เรารีบปล่อย เรารีบปล่อยอ่าความแม่นยำสูงมาก แรงมาก แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีคนเอาไปใช้เท่าไหร่ครับ เพราะมันมีปืนดีกว่านั้น ทีนี้ปืนอันสุดท้ายในหมวดของ Patriotic นะครับ ก็มีชื่อว่า Spear Spear เนี่ยลุงจ่าเพิ่งมาค้นพบว่าแม่งโคตรดี ถ้าใช้เป็นแม่งโคตรดี มันจะเป็นปืนประเภทเดียวกันกับตระกูลพวก recoilless หรือว่า autocannon เพราะว่ามันจะต้องพกกระเป๋าติดหลังไปอันหนึ่งจำไว้นะครับว่าถ้าปืนไหนที่มีกระเป๋าติดหลังไป เราเอาของเป้หรือติดหลังไปพวกอย่างอื่นไปไม่ได้นะ เออว่าตอนเลือก stratagem ใช้เลือกดีๆ ทีนี้ไอ้ปืน spear เนี่ย มันเป็นแรงปืนแรงที่สุดที่มนุษย์สามารถถือไปได้แล้ว แรงขนาดนั้นเลยนะ เออ หมายความว่าปืนเนี่ยครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะเป็นการนำวิถี กึ่งกึ่งนำวิถีแล้วกันนะครับ เวลาเราเล็งเป้า มันจะเป็นวงกลมใหญ่ๆ แล้วก็มีสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนั้นมันจะเริ่มจากสีขาวก่อนเป็นสีเหลือง คือยังจับเป้าไม่โดน แต่พอมันจับเป้าได้ปุ๊บ มันจะเป็นสีเขียว พอเป็นสีเขียวนี่ปล่อย ปล่อยเลยครับ รถถังนี่ลงหัวกระบาลนี่นัดเดียวเละนะครับไบไททันเนี่ยโดนจังๆเนี่ย ถ้าถ้าไปล็อกเป้าได้ได้ตรงปากนี่ทีเดียวตายเหมือนกันนะ นัดเดียวนี่ร่วงนะ แล้วก็กระสุนเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนิดนึงเพราะมันหนักมากนะกระสุนจะมีประมาณสี่นัดนะรวมในปืนด้วยน่าจะประมาณห้านัด ถ้าลุงจ่าจำไม่ผิด ปืนนี้เนี่ยเวลาใช้งานเน้นอย่างเดียวครับ ทิ้งระยะ เทคนิคการใช้งานนะทิ้งระยะให้ไกลเข้าไว้เพราะปืนมันยิงไกลมาก แล้วมันใช้เวลาล็อกเป้าปุ๊บเนี่ยแล้วมันปล่อยไปมันปล่อยไปถึงเร็วมาก แล้วมันก็ปักหัวลงแล้วก็ระเบิดตู้มหนักมากนะครับ การใช้งานปืนส spear ให้ระวังเรื่องระยะเป็นหลัก ยิ่งไกลยิ่งปลอดภัยตัวเอง แล้วการใส่กระสุนค่อนข้างนานนะครับ reload กระสุนถ้าไปคนเดียว แต่ถ้าไปกับเพื่อนงี้บันเทิง บอกได้เลยนัดเดียวเนี่ย พวกพาหนะขนส่งของชาวชุมชนเนี่ยนะ นัดเดียวรู้เรื่อง จอดจอดป้ายไหนป้ายนั้นเลยพญาโลนจอด รถถังจอด จอดแม่งทุกอย่าง แม้กระทั่งไอ้ช้างน้ำไอ้หุ่นยนต์หมายักษ์ป้อมเคลื่อนที่ของชาวชุมชน automaton ไอตัวนั้นนี่โดนเข้าไปนี่สองสามนัดก็เอาเรื่องนะถ้าโดนหน้านี่เผลอๆจะทีเดียวนะแต่ลุงจ่ายังไม่เคย mark หน้ามาได้ส่วนใหญ่จะตายก่อน อ่าเป็นไงล่ะ พูดด้วยความทรนง โอเคสำหรับ stratagem ในหมวดของ Patriotic ก็อธิบายไปค่อนข้างละเอียดนะครับก็ไปเลือกใช้กันดูกันแล้วกันนะครับเป็นถือว่าเป็นคลิปเบื้องต้นนะซึ่งลุงจ่าเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่คนเล่นเก่งแต่ลุงจ่าเน้นเอามันนะครับเน้นเล่นสนุกเอามัน เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปครับก็ขอแนะนำ stratagem ในชุดแรกไปตามนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปลุงจ่าจะมาแนะนำ stratagem ในชุดต่อๆไป เพื่อให้มันครบนะครับก็จะได้เวลาไล่ดูมันก็จะได้ดูทีละคลิปเนาะถ้าดูโหมดปืนก็ดูโหมดปืนโหมดขว้างก็โหมดขว้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก่อนจากกันครับอย่าลืมครับลุงจ่าสอนไปแล้วลุงจ่าก็แสบคอนิดหน่อยเพราะนั้นเนี่ย ก็ให้กำลังใจยาน้ำแก้ไอลุงจ่าด้วยการกด subscribe หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องของลุงจ่าก็จะขอบพระคุณมากครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพลทหารใหม่ที่กลับใจมาช่วย Super Earth นะครับตอนหลังเห็นเข้ามากันเยอะมากดีใจมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราคงได้เล่นด้วยกันนะครับถ้าเราไปเจอกันในนี้ ลุงจ่าก็พยายามจะหาเวลาไลฟ์อยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดนะไม่กดไว้คลิปหน้ามาไม่มีแจ้งเตือนลืมไม่รู้เด้อ งั้นไปก่อนครับลุงจ่าขอไปก่อน ลาก่อนครับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ